ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเบสลี่แฟมิลี่เลยครับกับประเด็นของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่ 4 เดือนธันวาคมครับเรามาอัปเดตประเด็นข่าวสารของทางด้านฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับเอาเป็นว่าเราไปเริ่มต้นข่าวสารแรกกันเลยครับอย่างตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาด้า FC ครับที่ได้ทำการเปิดตัวเคนชิโร แดเนียลเลยครับเข้าไปเสริมคมสู้ศึกในเลกที่ 2 นี้แหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาด้า FC นั้นครับได้ทำการเปิดตัวเคนชิโร แดเนียลดาวยิงลูกครึ่งฟิลิปปินส์อังกฤษครับเข้าไปเป็นผู้เล่นในโควต้าอาเซียนเสริมความแข็งแกร่งครับในเกมรุกเพื่อเตรียมลุยศึกการแข่งขันฟุตบอลลีกเวิลด์ลีกในช่วงเลกที่ 2 โดยก็มีนายเทวันเลยครับประธานที่ปรึกษาของสโมสรประธานสโมสรครับและรองประธานสโมสรและทางฝั่งของโค้ชโจธีรศักดิ์โพออนกุนซือใหญ่เลยครับร่วมกันถ่ายภาพเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับล่าสุดทางฝั่งของโค้ชโจธีรศักดิ์นั้นครับได้ออกมาเปิดเผยกับดิวนี้เลยครับว่าเรานั้นครับได้ประเมินในเลกแรกอะไรที่เราทำได้ดีอะไรครับที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขเราพยายามจะหาผู้เล่นเข้ามาทดแทนและ rotation รวมทั้งทำให้เกิดการแข่งขันภายในทีมซึ่งทางฝั่งของเคนชิโร่สามารถเล่นได้4ตำแหน่งของเกมรุกทั้งปีกซ้ายปีกขวาหน้าต่ำหน้าเป้าและเขานั้นครับยังเป็นผู้เล่นที่จับสกอร์และหาพื้นที่ได้ดีซึ่งมันตอบโจทย์กับเราอีกทั้งครับเขามีประสบการณ์อะไรครับในไทยลีกมาก่อนกับสุโขทัยเขาไม่ได้มาใหม่สำหรับไทยลีกเราแค่ปรับวิธีการเล่นผมก็หวังเลยครับว่าเขาจะเข้ามาทำให้เกมรุกของเราหลากหลายมากยิ่งขึ้นเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของเคนชิโร เดเนียลนั้นครับมีประสบการณ์การค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้านคายา FC ครับในลีกฟิลิปปินส์ถึง 8 ซีซั่นก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทีมสโมสรยูไนเต็ดซิตี้ FC และก็ยังเคยผ่านการเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 มาแล้วครับจากนั้นครับเขาย้ายเข้าไปร่วมทีมสุโขทัย FC ครับในช่วงเลกที่ 2 ของไทยลีกเมื่อฤดูกาล 2022 และก็ได้กลับไปค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้าน RANS ซูนันตาราครับและล่าสุดกับสโมสรอย่างทางด้านสตาเรียนรากูน่าในลีกสูงสุดของฟิลิปปินส์โดยลงสนามไปทั้งหมด 5 นัดยิงไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ก่อนจะย้ายเข้ามาร่วมทัพสวรรค์แคทในที่สุดเลยครับส่วนในเวทีระดับทีมชาตินั้นครับเคนชิโร เดเนียลครับเคยผ่านการลงเล่นกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับชุดใหญ่มาแล้ว 34 นัดยิงไปได้ 4 ประตู ซึ่งเขาเองครับก็ยังเคยมีชื่ออยู่ในทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดลุยศึกของทางด้าน AFF มิซูบิชิเรจิครับ 2022 โดยลงสนามไปทั้งหมด 4 นัดยิงไปถึง 3 ประตูด้วยกันแหละครับข่าวสารต่อไปครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านเดนิช บุชน์ยากันหน่อยครับประเด็นนี้ต้องยกเครดิตให้กับเพจของทางด้านเจวรปัตรหรือเพจของทางด้านพี่เจกันด้วยครับเมื่อแกได้ออกมาอัปเดตเขียนข้อความไว้เลยครับหรือเขียนข้อมูลไว้เลยครับว่าทางฝั่งของเดนิช บุชน์ยา ได้ถูกทางฝั่งของบีจีปทุมนั้นครับต้นสังกัดที่แท้จริงได้ยกเลิกสัญญาไปครับและก็ได้เข้าไปบอกลาเพื่อนในทีมของทางด้านเมืองทองเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งก็เป็นความน่าผิดหวังของการย้ายเข้าไปค้าแข้งต่างแดนครั้งแรกกับการแบกฉายานิวบูรินเลยครับจากศึกโกเอเชียที่ได้วิพากษ์วิจารณ์ครับถึงการย้ายเข้ามาค้าแข้งในเมืองไทยของทางฝั่งเดนิช บุชน์ยาเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสถิติอันร้อนแรงของทางด้านเดนิช บุชน์ยานั้นครับกับ BG ครับเลกที่ 2 ในฤดูกาล 2023 จัดนัดครับยิงประตูไม่ได้ยิงแอสซิสต์ไม่ได้ครับแถมโดนไป1ใบแดงฝั่งไม่ผิดเลยครับและกับเมืองทองครับลงเล่นไป 11 นัดลงเล่นมากกว่า BG อีกเลยครับ0ประตูกับอีก0แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับซึ่งทางฝั่งของเพจเจวรปัตนั้นครับยังทิ้งท้ายเลยครับว่าตอนแรกที่อยู่ BG ก็คิดเลยครับว่ามีปัญหาเรื่องการปรับตัวเข้ามาในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมาเลยคิดเลยครับว่ายังต้องใช้เวลาแต่ปรากฏเลยครับว่า1เลกเต็มๆกับเมืองทองบุญญาคือนักเตะธรรมดาคนหนึ่งเลยครับและก็ยังเป็นอีกหนึ่งดีลเลยครับที่น่าผิดหวังสำหรับ บีจี ปทุมซึ่งทางฝั่งของทางด้าน BG นั้นครับในฤดูกาลหน้าการหานักเตะใหม่ที่พอร์ตเข้ามาครับก็คงเป็นอะไรที่ต้องคัดแล้วคัดอีกหรือกรองแล้วกรองอีกเลยครับจากนั้นครับเราขอไปต่อที่ระยอง FC กันหน่อยครับเมื่อมีการอัปเดตออกมานะครับว่าได้คว้าตัวทางฝั่งของเจ้าเป้นพพล พลคำครับกองกลางพันดุเข้าไปเสริมทัพในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับซึ่งก็โดยทั้งนี้ครับก็มีรายงานเปิดเผยเลยครับว่าระยอง FC นั้นครับทีมในศึกฟุตบอลไทยลีกได้ตอบตกลงครับว่าได้คว้าตัวนพพล พลคำกองกลางสไตล์ฮาร์ดแมนครับที่เพิ่งถูกพีทีประจวบยกเลิกสัญญาครับก่อนจบเลกแรกในฤดูกาลนี้เลยครับซึ่งก็จะเข้าไปร่วมทีมในช่วงเลกที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับและโดยซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านนพพลนั้นครับในวัย 28 ปีครับที่เคยคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกม 2017 ที่ประเทศมาเลเซียครับกับทีมชาติไทยU23 ปีก็ได้ถูกสโมสรประจวบเลยครับยกเลิกสัญญาครับโทษฐานทำผิดวินัยตามกฎของสโมสรทำไมต้องแยกทางกับทีมครับก่อนจบแรกๆก่อนที่ล่าสุดเลยครับมีรายงานเปิดเผยเลยครับว่าระยอง FC นั้นครับทีมอันดับที่ 2 ของตารางในไทยลีกครับได้ปิดดีลคว้าตัวเข้าร่วมทีมโดยสัญญาเบื้องต้นจนจบฤดูกาลนี้ซะก่อนเลยครับและส่วนผลงานของนพพล พลคำนั้นครับกับพีทีประจวบลงเล่นไปทั้งหมด 37 นัดรวมทุกรายการตลอดระยะเวลา 1 ฤดูกาลครึ่งเลยครับหรือในฤดูกาล 2023 และฤดูกาล 2024 ในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาเลยครับจากนั้นครับเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับชุดลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 จากทางด้านพาตริก กุสตาฟส์สันครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าพร้อมสู้สุดหัวใจหวังที่จะนำประสบการณ์จากญี่ปุ่นครับเข้าไปช่วยทัพช้างศึกในครั้งนี้เลยครับ โดยซึ่งทางฝั่งของเจ้าตัวนั้นครับได้ออกมาเปิดใจก่อนการฝึกซ้อมเลยครับว่าก็ตื่นเต้นเลยครับและดีใจมากครับที่มีชื่อติดทีมชาติไทยก็อยากที่จะแสดงให้แฟนบอลได้รู้เลยครับว่าผมเล่นได้และจะทำให้ดีสุดส่วนประสบการณ์ครับที่ญี่ปุ่นก็ช่วยมากเลยครับต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่องของการฝึกซ้อมหลังซ้อมก่อนทุกวันและผมคิดเลยครับว่าทีมชุดนี้ครับมีนักเตะที่เล่นเกมรุกได้ดีหลายคนและมีดาวรุ่งหลายคนครับที่เคยร่วมเล่นกันมาแล้วครับในตอนทีมชาติไทยU23 ปี ผมคิดเลยครับว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับที่เราเคยเล่นมาด้วยกันในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับผมจะทุ่มสุดชีวิตเลยครับในการฝึกซ้อมและจะทำให้ดีที่สุดเลยครับและสิ่งที่ได้จากสโมสรนาราคลับครับทำให้ผมได้ประสบการณ์ดีๆมากมายโดยเฉพาะเรื่องของวินัยการได้เรียนรู้จากการร่วมฝึกซ้อมและเพื่อนร่วมทีมการดูแลตัวเองและการแข่งขันที่ทุกคนครับพยายามอย่างเต็มที่ในทุกวันซึ่งก็ช่วยตัวผมพัฒนาได้ดีมากๆเลยครับโดยเราย้ำกันอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยครับในกลุ่ม A ก็จะออกไปเยือนทีมชาติติมอร์เลสเตครับที่สนามฮังเดสเตเดียมที่ประเทศเวียดนามเลยครับเป็นสนามกลางในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ครับในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยเลยครับและเด่นข่าวสารปิดท้ายก่อนนี้ครับประเด็นแถมให้อีกแล้วครับกับตลาดซื้อขายของฟุตบอลไทยลีก 3 อย่างทางด้านทัพเมืองเลยยูไนเต็ดครับทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับได้บรรลุข้อตกลงและก็ได้ประกาศคว้าตัวเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านมัมมัดกูริเยฟเลยครับแนวรุกจากสโมสรสระบุรียูไนเต็ดเข้าไปร่วมทีมในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับโดยทางฝั่งของดาเตอาเซอร์ไบจานครับวัย 29 ปีครับผ่านการค้าแข่งกับทีมลีกสูงสุดของอาเซอร์ไบจานหลายทีมเลยครับและก็เคยได้ลงเล่นสปัดเกมยูฟ่ายูโรปาลีกมาได้ด้วยเลยครับก่อนที่จะตัดสินใจครับย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาอย่างประเทศไทยครับกับสโมสรอย่างทางด้านกำแพงเพชร FC ม.เกษมบัณฑิต FC ธนบุรียูไนเต็ดครับ TPF อุตรดิตถ์และสระบุรียูไนเต็ดเลยครับและส่วนผลงานในลีกของทางด้านนักรบไซไลครับจบเลกแรกแข่งไป 10 นัดชนะไป 4 เสมอ 3 แพ้ไป 3 มี 15 คะแนนครับรั้งอันดับที่ 5 ของตารางโดยตามหลังสโมสรอุดรยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่ 2 พื้นที่รอบแชมเปี้ยนลีกเลยครับห่างกัน 6 คะแนนด้วยกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ